สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ดาวจะแกงแกงมั่ว <laughs> คิดว่าเป็นแกงมั่ว แกงมั่วไก่ไก่บ้านนะ แกงป่านะคะ ก็แกงมั่วๆไปเลยค่ะ เพราะว่าอาหารในตู้เย็นที่ ที่มันค้างสต็อกอยู่นะคะ แม่ดาวจะเอามาแกงหมดเลย <laughs> เป็นแกงป่าแกงมั่วนะคะ แกงไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านมีอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ อ่า ก็มีผัก หลายๆอย่างเห็นไหม รวมๆกันแล้วรวมมิตร <laughs> น้ำพริกแม่ดาวก็มีสต็อกไว้ตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ น้ำพริกแกง นะคะ แล้วก็ มีผักหลายชนิดที่อยู่ในนี้นะคะ ส่วนผักเขียวๆนั้นแม่ดาวก็เอา สวนหน้าบ้านนะสวนหย่อม <laughs> สวนหย่อมที่แม่ดาวปลูกเอาไว้นะคะ ก็เอาไว้แล้วก็ ผักหลายๆชนิด รวมกันนะคะ แล้วก็ มี เหตุนะคะ มีเห็ด มีโปเตโต้ มีหัวหอมนะคะ ก็ใส่ใส่ลงไปเลยแกงมั่วนะคะ ผัก มีรากผักชี มีใบ ใบขิง ใบ ผักแค แล้วก็ เอ๊ะ ภาษานี่ก็เรียกผักอะไร <laughs> แม่ดาวก็ จำไม่ได้แล้วสิ แล้วก็ ใบกะเพรานะคะ ที่แม่ดาวปลูกไว้ที่สวนหย่อมหน้าบ้าน มี มีตะไคร้เอาไว้ใส่ให้มันหอมนะคะ แล้วก็แม่ดาวจะใส่อันนี้ด้วยค่ะ สับปะรด จะได้เอา อ่ารวมๆแล้วก็ อร่อย เคยทำค่ะ ก็ เอามาทำอีกครั้งที่มันเหลือในตู้เย็นก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ แม่ดาวจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นแกงป่าไป <laughs> ช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อย นอนก็ไม่ใช่นอนดึก นอนเช้าทุกวัน เสร็จจากบ้านเราก็ ไปต่อบ้านเพื่อนอีกอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ <laughs> จนถึงสว่างคาตา เป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้ว น่าจะสิบใกล้สิบวันแล้วมั้ง ผัดให้หอมแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเบาไฟไม่งั้นฉุน เดี๋ยวแม่ดาวก็จามอีก แกงมั่วไก่บ้านนะ แต่เป็นแกงป่านะ เรียกว่าแกงป่ามั่วไก่บ้าน <laughs> แล้วแล้วแต่จะเรียก คือไม่ใช่เรียกมั่วอะไร อ่าผักในตู้เย็นอะไรมีอะไรลงมาให้หมดเลยนะ <laughs> แม่ดาวจะเอาอันนี้ไปคั่วด้วย จะได้หอมๆน้ำพริกจะได้หอมๆ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปแต่พริกยังไม่ลูกโดดยังไม่ใส่ ใกล้สุกค่อยใส่นะคะ ก็แม่ดาวจะใส่ ชอบผิวมะกรูดจะได้หอมๆนะคะผิวมะกรูดด้วย ใส่ลงไป ของผักอะไรที่เราไม่จำเป็นว่าต้องใส่ แกงอันโน้นอันนี้ไม่ใช่อะ ถ้าเรารู้จัก ปรุงอาหารนะคะ ใส่ผักแกงอะไรก็ได้ใส่ไปเลยอร่อย แซ่บมาก แม่ดาวเคยลองทำแล้วอะ ทำแกงแบบมั่วๆอีหลกกุกเกก <laughs> แต่ว่าผลมันออกมาคืออร่อยมากแซ่บ แซ่บหลายแซ่บเบอร์ แค่เราผัดนี้ก็หอมแล้วนะคะ หอมชื่นใจเดี๋ยวจามนะเดี๋ยวจาม สักพักมันก็เบาไฟนะไม่งั้นจะฉุนมาก เบาให้เหลือสิบนะมาแล้วมาแล้ว <coughs> ไม่ไหว ฉุนมาก โอ้ย แต่แม่ดาวจะใส่ไก่เยอะหน่อยจะ เอาไก่บ้านแล้วก็เอา ปีกไก่ต่างหากแล้วก็ ตีนไก่ต่างหากนะคะตีนตีนไก่ ที่นี่ ชอบเขาชอบทาน ชอบมาก หอมแบบยั่วๆเลยค่ะ เอาละ แม่ดาวจะ ใส่ ใส่หอมลงไปก่อน หอมนี่เรา ไม่ต้องใส่ชูรสเลยนะคะเพราะว่าหอมนี่จะทำให้มีรสชาติหวาน เพื่อนๆเห็นก็จะนำลงไปทำก็ได้นะคะแบบผักในตู้เย็นที่เหลือๆนะคะ ก็เอาลงไปทำดูนะคะอร่อยค่ะจริงๆแม่ดาวเคยลองแล้วล่ะ แซ่บ พริกแกงพริกแกงที่ แม่ดาวเคยเคยทำลงคลิปนั่นแหละค่ะทำแบบนั้นแหละค่ะแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเสียแต่เราเอาไปผัดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงใส่กระปุกแล้วแต่ใส่ตู้เย็นนะ จะทำมันไหนก็มาทำได้อร่อย หอมด้วยค่ะไม่เหม็น ขอให้คั่วให้สุกก็แล้วกัน นี่ สุดยอดเลยหอม เสร็จแล้วนะคะแม่ดาวก็จะใส่ หอมแล้วรสชาติหอมแล้ว ใส่ไก่ลงไปนะคะ เพื่อนๆจะใส่ ไก่เยอะไก่ กลางๆก็ได้แบบ แต่ที่ แม่ดาวพักไม่เยอะค่ะเพราะว่าเป็นของค้างสต็อก ก็เลยใส่ไก่เยอะหน่อยหนึ่งไก่ไก่มันจะมีสต็อกเยอะนะคะ ทำกินเองนะคะ ถ้าทำขายก็คงอีกอย่างมั้ง <laughs> ตามภาษาแม่บ้าน คืออยากทำอยากทานอะไรก็ทำได้ค่ะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่เป็น แม่บ้านเหมือนกันเนี่ยคงจะทราบนะคะเพราะว่า มันเป็นแม่บ้านนะ คืออยากจะทำอะไรที่แบบ มันง่ายๆหน่อยเพื่อจะไม่เหนื่อยมาก มีอะไรที่เราทำไว้ก่อนก็ทำไว้เลย จะได้ไม่เหนื่อยมาก ไม่งั้นก็เหนื่อยเพราะว่างานอะไรทุกอย่างก็ ไอ้หยังก็อีแม่อีแม่อีแม่อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เลย เหนื่อยนะอีแม่นี่เหนื่อยนะคะ อีแม่เหนื่อยหลายเด้อ หาอะไรมาจับให้มันร้อนหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะร้อน ผัดผัด ผัดก่อนนะคะ อันนี้เป็นแกงป่านะคะไม่ใส่กะทินะคะ แกงมั่วค่ะแกงป่าแกงมั่ว จะให้ดีนะคะ ต้องใช้กระทะ แต่ว่าแม่ดาวไม่อยากย้าย เดี๋ยวถ้าใช้กระทะก็ต้องย้ายอีกใช่ไหมคะ ก็เลยเอาแบบใส่ในหม้อเลย หอมมาก ขนาดแค่คั่วเองนะคะ รอแป๊บนึงแม่ดาวยังจะไม่ใส่น้ำนะคะ ยังไม่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เบาไฟลงหน่อย เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะคะ แม่แม่ดาว อ่า ทิ้งทิ้งไว้ ประมาณสิบห้านาทีค่ะ ว้าว น้ำ น้ำร่วงเลย คนเลยค่ะ หอมมาก อืม ชื่นใจ และทำแบบนี้นะคะ มัน ยิ่งหอมยิ่งอร่อยค่ะ ยังไม่ต้องใส่น้ำนี่เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเลยนะคะ อันนี้ที่แม่ดาวใส่น้ำพริกเมื่อกี้นะคะ
ตอนนี้ก็ เดือด ได้ที่ได้ทางแล้วนะคะ รอให้เขา มีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่น้ำเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะ ใส่ผักลงไปผักรวมหลายๆอย่าง ลงไปนะคะ คนให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ เพื่อ รสชาติของ พริกที่เราปรุงไปจะได้เข้ากับ เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่นี่ที่บ้านก็ชอบขาไก่กันนะคะ <laughs> ทุกครั้งที่มีแกงไก่จะจะขาด ตีนไก่ไม่ได้นะคะใส่ผักลงลงไปแล้วก็ จะมีหลายๆอย่างรวมรวม แม่ดาวก็จะมีใส่สับปะรดด้วยนะคะก็ใส่หัวมัน มันเทศแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ ใส่ลูกโดดลงไปนะคะ เวลา กัดใส่ลูกโดดนี่ก็ มีทั้งแดงทั้งเขียว จะได้อร่อย ไปแตกอยู่ในปากเลยเผ็ดจัดจ้าน ก็ปิดฝาลงไปก่อนนะคะ จะได้สุก พร้อมๆกันนะคะ เปิดฝามา เราไม่ต้อง ไว้นานนะเพราะว่า ผักรวมนี้จะสุกง่ายกว่านะคะ คน ให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ชม คลิปแม่ดาวทำอาหารแม่ดาว Maedao Channel นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ ตั้งแต่เริ่มมา ก็มีเพื่อนๆ ทุกท่านมาให้กำลังใจนะคะ สีสันน่าทานนะคะเพื่อนๆใส่ ผงปรุงรสไปหน่อยนะคะ จะได้ อร่อยยิ่งขึ้นนะผงปรุงรส ผงปรุงรสนี้อันนี้ไม่มีชูรสนะคะ สีสันน่ารับประทานเลยค่ะตอนนี้เราก็เติม สับปะรดลงไปนะคะ เสร็จออกมารับรองอร่อยแซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ มีผักหลายอย่างลงไปนะคะ แค่นี้ก็ดูก็รู้ว่าอร่อยแซ่บแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆอยากทำก็ลองทำดูนะคะพริกแกงก็ไม่มีมากแม่ดาวก็เคย อบอกสูตรไปแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะดูใต้คลิปได้นะคะ คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ ใส่ซะเต็มหม้อเลยเต็มหม้อนี่ไม่เหลือนะคะ หมดเกลี้ยงเลยอะรับรอง แกงนี้เป็นแกงป่าไม่ใส่กะทินะคะ รสแซ่บอร่อยได้ใจเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเข้ามาชมคลิปนี้ก็ ท่านที่ไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้แม่ดาวด้วยนะคะถ้ากดแชร์ได้ยิ่งดีค่ะ จะขอบพระคุณอย่างมากทีเดียวนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปของแม่ดาวนะคะ แม่ดาว Maedao Channel นะคะ ชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงขาดเหลือยังไงก็ เติมลงไปนะคะ อ่ายังไม่พอ ชิมอีกทีนึง <laughs> ลองลองทำสูตรนี้ดูนะคะ อร่อยค่ะ สุดยอดเลย อ่าไม่กล้าคนแรงนะคะว่ากลัว ผักจะเละนะคะ เพราะผักก็จะมี หัวมันมี สับปะรดนะคะ แล้วก็มีอะไร มีรู้สึกจะมีฟักด้วยนะคะ ชอบสีสันของ น้ำแกงนะ แดงได้ใจ น่าอร่อยนะคะ เพื่อนๆก็เข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ เข้ามาให้กำลังใจแม่ดาว ตลอดนะคะไม่เคยพลาด แล้วก็ เข้ามาชม แม่ดาว เสมอมานะคะ แม่ดาวว่างก็ จะ ไปเที่ยวหาเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามานะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากแล้วก็ ที่มาชมแม่ดาว Maedao Channel นะคะ คลิปทำอาหาร แกงป่าหรือว่าแกงมั่วนะคะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ